ไหนๆก็เป็นผ้าฟูจิเอะละ เดี๋ยวออนไลน์ไปเลยผ้าฟูจิเอะนะคะ
ไลน์นี้ฟูจิอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่ะนะคะ เหมือนที่ม่วงใส่อยู่ตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สีเนี้ยสวยนะ เป็นผ้าฟูจิเอะนะคะ แอดมินถ้าฟูจิเอะชุดนี้ราคาเท่าไหร่
เอาราคาพิเศษเลยแล้วใครจะไป <laughs> คนที่ขายหน้าร้านก็ขายอยู่หกร้อยห้าสิบเนี่ยก็ขายห้าเก้าเท่าแล้วกัน
ขายห้าเก้านะคะ
เฉพาะเนี่ย ถึงวันเสาร์นะพี่
ขายห้าร้อยเก้าสิบนะคะ
พวกนี้ใส่ออกมาข้างนอกได้นะฮะเพราะว่าเอ่อคนที่รู้จักกันเนี่ยแกก็ใส่ออกมาขายของเลยนะฮะหาเสื้อตัวหนึ่งทับนะฮะแกก็ใส่ออกมาขายของได้นะเพราะแกบอกใส่แล้วเย็นนะฮะใส่ขายของสบาย
โอเค นะคะ พี่นงเยาวจ๋าถ้าเป็นไซส์เล็กนะคะ คือแบบที่อ้อใส่อยู่นะคะ คือแบบที่อ้อใส่อยู่ อันนี้คือเป็นอ่าแขนกุด แขนกุดตัวนี้รอบอก รอบอกอยู่ที่
น่าจะสี่สี่
สี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่จ้ะพี่จ๋ารอบอก สี่สิบสี่ ใส่ได้ถึงน้ำหนัก หกสิบห้า เจ็ดสิบ เหมือนกันนะคะ อันนี้มีแค่ มีแค่สามสี่ตัวนะคะ มีแค่สามสี่สี แล้วก็มีสีแดง บางคนใส่แบบนี้แล้วก็หาเสื้อคลุมใส่ ใส่อยู่บ้านก็ใส่สบายมากนะคะ ใส่อยู่บ้านใส่สบายมาก ช่วงล่างจะเป็นแบบนี้ จะเป็นลายแบบนี้ สวยนะคะ สีแดง สีแดงสวยนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่ะ แล้วก็สีม่วงนี่ก็สวยนะคะ แบบนี้นะคะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ
ใส่เที่ยวได้เลยนะฮะ
ใส่เที่ยวได้นะ ใส่เที่ยวได้นะคะ อ่ะ เป็นแขนกุดนะคะ เป็นชุดแขนกุด เป็นแขนกุดแบบนี้ค่ะ เป็นแขนกุดเส้นแบบนี้ เป็นแขนกุดเส้นแบบนี้ อ่ะ นะคะ สีม่วงนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็อีกสีค่ะ สีฟ้า สีฟ้าลายทางลงนะคะ สีฟ้าลายทางลง นี่นะคะ สีฟ้าก็สวยเป็นลายทางลง ตรงชายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงชายเป็นแบบนี้นะคะ ตรงชายเป็นแบบนี้นะ อ่ะ นะคะ ถ้าเป็นแขนกุดนะคะ มีอยู่สามสี มีอยู่สามตัวนะคะ มีอยู่สามตัวนะ